มาแล้ว MacBook Air M3 ใหม่ล่าสุด ว่าแต่ทายกันถูกไหมคะว่าเครื่องไหน MacBook Air M3 แล้วเครื่องไหน MacBook Air M2 ลองทายกันเม้นกันมาค่ะ มันก็ทายยากอยู่นะ ก็เพราะว่า MacBook Air M3 และ MacBook Air M2 สอง รุ่นนี้ รูปลักษณ์ภายนอกพอร์ตต่างๆ ดูข้างนอกนี่คือมันเหมือนกันเป๊ะ สีที่มีให้เลือกก็เหมือนกันเป๊ะ เรียกได้ว่าหยิบผิดได้เลยอะ เฉลย เครื่องนี้ค่ะ MacBook Air M3 ที่ออกใหม่เนี่ย เอิ้นว่าทำให้คนเกิดความลังเลได้เลยแหละว่า เอ๊ะ จะไป MacBook Pro หรือว่าจะไป Air ดีนะ ด้วยชิป M3 ที่แรงขึ้นมากแล้ว รองรับ Ray Tracing ด้วย ต่อจอนอก สอง จอได้ด้วยอะ่ะ ตอนนี้ MacBook Air M3 ก็เลยกลายมาเป็นออปชันให้เลือกเพิ่มมาอีกสำหรับคนที่แต่เดิมจะต้องใช้ MacBook Pro เมื่อก่อนเนี้ยคนที่เลือก MacBook Pro ก็เพราะรู้สึกว่า ซี พี ยู จี พี ยู ของ MacBook Air เนี่ยมันแรงไม่พอ จะทำงานกราฟิกตัดต่ออะไรหนักๆมันก็คงไม่ไหว แต่เราก็เคยรีวิวกันไปแล้วนะคะว่าตั้งแต่ MacBook Air M2 เนี่ยก็สามารถทำงานกราฟิกหนักๆ แล้วก็ตัดต่อได้ลื่นไหลสบายๆเลย ทีมงานเราก็ใช้ตัดต่อกันมาแล้วด้วย หรือเมื่อก่อนคนที่ต้องการต่อจอนอก สอง จอ ก็ต้องซื้อ MacBook Pro เพราะว่า MacBook Air มันมีแค่ชิป M2 ที่ต่อได้จอเดียว อยากได้ สอง จอก็ต้องเป็นชิป M2 Pro ซึ่งก็มีแต่ใน MacBook Pro เท่านั้น แต่คราวนี้พอเป็น MacBook Air M3 ตัวนี้มันต่อจอนอกได้ สอง จอแล้วว่า แต่มันก็ต้องพับจอโน้ตบุ๊กลงมานะ เพื่อจะได้ใช้จอนอก สอง จอได้ สายตัดต่อคนเขียนโปรแกรมก็ใช้ MacBook Air M3 ได้สะดวกล่ะ เทียบราคา MacBook Pro กับ MacBook Air ที่ใช้ชิป M3 เหมือนกัน แรมเท่ากัน ความจุฮาร์ดดิสก์เท่ากัน ราคาของ MacBook Pro แพงกว่าเป็นหมื่นเลย ก็น่าคิดนะว่าเมื่อมี MacBook Air M3 ตัวนี้ออกมา งานที่เราต้องการจะเอามาทำน่ะ มันยังจำเป็นต้องซื้อ MacBook Pro อยู่ไหม ไว้เดี๋ยวเรามารีวิวละเอียดละเอียดให้ดูอีกทีหลังจากที่ลองใช้แล้วด้วย ยังไงก็กดติดตามกันไว้เพื่อรอดูคลิปหน้าเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กันด้วยนะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลย กดเลย กดเถิดนะ